เราจะทำอย่างไร ให้การงานของเราอามัลอิบาดะห์นั้นเป็นที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดาอุลามะได้วางเงื่อนไขเอาไว้2ประการซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้ก็มาจากอัลหะดีษและอัลกุรอานทั้งสิ้น ข้อที่1เราจะต้องมีความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ไม่มีการโอ้อวดแต่อย่างใด และจะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นถ้าเราละหมาดแต่เราโอ้อวดเราละหมาดแต่เราทำเพื่อคนอื่นละหมาดให้คนอื่น ละหมาด นะครับให้คนตาย เหล่านี้อามัลอิบาดะห์ถือว่าจะไม่เป็นที่ถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์เพราะว่าไม่ครบเงื่อนไข ฉะนั้นประการแรกเลยก็คือเราขอดุอา เราละหมาดเราทำอามัลอิบาดะห์ทุกอย่างที่เป็นอิบาดะห์จะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความบริสุทธิ์ใจด้วย ประการที่สองเมื่อเรามีความบริสุทธิ์ใจแล้วทำเพื่ออัลลอฮ์แล้ว สิ่งนั้นจะต้อง ปฏิบัติตามรูปแบบที่มาจากท่านนบีด้วย วันนี้ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจแต่เราไม่ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีละหมาดไม่เหมือนนบีบวชไม่เหมือนนบีทำฮัจญ์ไม่เหมือนนบี อามัลอิบาดะห์ของเขาก็จะไม่ถูกตอบรับฉะนั้น สองข้อสองประการสองเงื่อนไขนี้จึงมีความสำคัญอย่างมากที่ไม่สามารถที่จะแยกกันได้เลยมีความบริสุทธิ์ใจด้วยและสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นแบบอย่างเป็นซุนนะห์รูปแบบการกระทำการปฏิบัติมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนี่คือสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก